พี่น้องที่ เคารพทุกท่านครับ ท่ามกลางสายฝนโปรยปลาย พี่น้องก็ไม่ย่อถอย ถ้าพี่น้อง จินตนาการไปถึงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในขณะที่ทหารไทยสู้รบกับกัมพูชา ไม่ใช่มีแค่ฝนตก บริเวณชายแดนไม่ได้มีแค่ฝนตก ระเบิดก็ตก ปืนใหญ่ก็ตก กระสุนก็ตกแต่ทหารไม่เคยถอยแม้แต่ก้าวเดียว ดังนั้นพี่น้องที่อยู่ที่นี่ ฝนตกนิดเดียวพี่น้องก็ไม่ถอยเพราะเราคือทหารของประชาชนใช่ไม่ใช่ เราก็ถือว่าเป็นแนวหน้าของพี่น้องประชาชนต้องทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตย คืนวันหนึ่ง ในขณะที่ทหารกำลังจะเข้ายึดพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเดิม เขาเรียกว่าปราสาทตาควาย กำลังได้เปรียบอยู่ รัฐบาลที่นำโดยภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรี ก็ประกาศบอกว่า ขอเจรจาโดยไม่มีเงื่อนไข ให้หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข กลายเป็นว่าพื้นที่ปราสาทตาควาย ครึ่งหนึ่งไทยยึดได้ ครึ่งหนึ่งกัมพูชาครอบครอง ทหารไทยเขาบอกก็ไม่ยอม เพราะตาควายเนี่ยปราสาทตาควายเป็นของประเทศไทย แต่กัมพูชาอยากได้เหลือเกิน ทำไมอยากได้แค่ตาควายอ่ะ ทำไมไม่เอาควายไปทั้งตัวจะยกภูมิธรรมเวชยชัยให้ แต่ตาควายเป็นของประเทศไทย แต่ถ้าทั้งตัวอย่างภูมิธรรมยกให้กัมพูชาได้ทันทีไม่หวงด้วย เมื่อวานก็ประกาศ มาเล่นละครปาหี มาเล่นละครบอกว่าจะฟ้องฮุนเซนและฮุนมาเน็ต จะฟ้องดำเนินคดีที่ประเทศไทย ข้อหาทำร้ายร่างกาย ข้อหาฆ่าคนตาย ทักษิณชินวัตรอยู่ประเทศไทยคุณยังไม่มีปัญญาเอาเข้าเรือนจำเลยอ่ะ ฮุนเซนอยู่กัมพูชาฮุนมาเน็ตอยู่กัมพูชา เล่นปาหีบอกจะฟ้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินคดีกับฮุนเซนดำเนินคดีกับฮุนมาเน็ต แอคอาร์ตใหญ่พูดเสียงดังต้องดำเนินคดี คุณเล่นลิเกหน้าม่าน ทักษิณชินวัตรโดนศาลสั่งจำคุกเด็ดขาดแปดปีได้อภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีในพระบรมราชโองการเขียนไว้ชัดเจนให้ทักษิณชินวัตรติดเรือนจำติดคุกหนึ่งปี รัฐบาลที่นำโดยเศรษฐาทวีสิน มีรัฐมนตรีชื่อ รัฐมนตรียุติธรรมชื่อทวีสอดส่อง ผ่านมารัฐบาลที่นำโดยแพทองธารชินวัตรมีรัฐมนตรียุติธรรมคนเดิมชื่อทวีสอดส่องไม่มีปัญญาเอาทักษิณเข้าคุกแม้แต่วันเดียวมึงจะเอาปัญญาที่ไหนไปเอาฮุนเซนมาเข้าคุกที่เมืองไทยอ่ะ ดังนั้นรัฐบาลก็ปาหี เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ก็ปาหี มันมีที่ไหน ประเทศไทยประเทศเดียว มีคนถือแผนที่อยู่สองฉบับ ฉบับที่หนึ่งถือโดยฝ่ายบริหาร ที่อ้างว่าเป็น เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ บริหารโดยรัฐบาล โดยนักการเมือง บอกว่ายึดแผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนนี่คือแผนที่ฉบับที่หนึ่งก็ลบกันอยู่ทุกวันนี้เพราะ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม สี่สี่ ทหารที่ขาขาดทหารที่ตายอยู่บาดเจ็บล้มตายก็เพราะ เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ นี่คือ เอ็ม โอ ยู ฉบับที่หนึ่งที่ฝ่ายบริหารถือ แต่ เอ็ม โอ ยู แต่แผนที่อีกฉบับหนึ่ง ทหารเขาถือไว้ พี่น้องครับแม่ทัพภาคที่สอง หรือแม่ทัพคนอื่นทหารนายกองทั้งหลายเนี่ย เขาอธิบายชัดเจน ไม่เคยได้ยินทหารพูดว่าแผนที่อัตราหนึ่งต่อสองแสนเลย สิ่งที่ทหารเขาพูด เขาอธิบายบอกว่า กองทัพยึดแผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นมาโดยตลอดนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็งงว่าเอ้า ประเทศไทยประเทศเดียว รัฐบาลถือแผนที่อีกฉบับหนึ่ง ทหารถือแผนที่อีกฉบับหนึ่ง ก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อรัฐบาลหรือเชื่อทหารกันแน่ ถ้าเชื่อทหารนั่นแสดงว่าแผนที่ที่อยู่ในเงื่อนไข เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม แผนที่ที่อยู่ในเงื่อนไข เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ ที่มีอัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนนั้นเป็นโมฆะใช่ไม่ใช่ ดังนั้นวันนี้มาแสดงพลังกัน มาบอกให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบว่าพี่น้องประชาชนไม่เอา เอ็ม โอ ยู ที่มีอัตราแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ผมก็ไม่เชื่อว่าเมื่อเขาไปพิจารณาในสภา จะกลัวอะไรนักหนาล่ะ มาเปิดเวทีที่นี่ก็อยากให้ทุกพรรคได้ฟังเสียงประชาชนส่วนประชาชนจะฟังเสียงแต่ละพรรคหรือไม่เป็นสิทธิ์ของพี่น้องจะตัดสินใจเองใช่ไหมใช่ แต่พอเข้าไปประชุมในสภา ห้องมันแอร์มันเย็นมากเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอเจอเรื่องร้อนแบบ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม สี่สี่ ขออนุญาตปิดประชุมไปก่อน ประเทศไทยมันเลื่อนไปก่อนไม่ได้พี่น้องครับ วันนี้สู้รบกันอยู่ถึงแม้จะวางอาวุธลงยังไม่ได้ยิงปืนแต่เราวางใจสถานการณ์ไม่ได้ กัมพูชาก็อ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสน รัฐบาลไทยก็ประเคนให้ ไปอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเช่นเดียวกัน ดังนั้นไอ้ที่รบกัน ยิงกันอยู่จ้องปืนใส่กันทุกวันนี้พัฒนามาเป็นยิงหนังสติ๊กใส่กัน มันเป็นเพราะ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ดังนั้นเนี่ย ประเทศไทยมีสองแผนที่สององค์กรถือสองแผนที่ พี่น้องก็เป็นมติเอกฉันท์ บอกว่าเราไม่เชื่อรัฐบาลที่ถือแผนที่ เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ ดังนั้นเสียงของพี่น้องดังชัดเจนทั้งประเทศว่าเราควรยึดแผนที่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าแสนใช่ไม่ใช่ หนึ่งต่อห้าหมื่น นี่ขยายเป็นหนึ่งต่อห้าแสนให้อีกไง รวมไม่ถึงพนมเปญไง ต้องขยายถึงบ้านฮุนเซนนะหนึ่งต่อห้าแสนนะ นี่คือสนธิสัญญาที่เราสามารถจัดการได้พี่น้องครับผมคิดว่า เอ็ม โอ ยู เราสามารถดำเนินการในนามพี่น้องประชาชนได้ เราสามารถคัดค้านและฉีก เอ็ม โอ ยู ได้ วันนี้แสดงความชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วย เอ็ม โอ ยู สี่สาม สี่สี่ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากชวนพี่น้องมาฉีก ไม่ใช่แค่ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู เป็นเหมือนร่างฉบับหนึ่ง นี่สามารถดำเนินการฉีกไปได้ แต่คนที่บริหาร เอ็ม โอ ยู คือรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเราก็สามารถยกเลิกรัฐบาลได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับพี่น้องครับ เอ็ม โอ ยู ไม่ดีแบบไหน รัฐบาลปัจจุบันก็ไม่ดีแบบนั้นเช่นเดียวกันใช่ไหม ทีนี้จะยกเลิกรัฐบาลได้อย่างไรอ่ะ พอพูดแบบนี้ก็หาว่าพวกเราเรียกร้องให้เกิดรัฐประหาร ก็เราเรียกร้องมาโดยตลอดว่ารัฐบาลควรลาออกจากนายกรัฐมนตรีควรลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบกรณีคลิปหลุด เราสามารถยกเลิกรัฐบาลได้หนึ่งเราเรียกร้องไปแล้วว่าพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว สองนายกรัฐมนตรีต้องลาออก นี่คือเสียงของพี่น้องประชาชน เพราะอะไรครับ เพราะมองเห็นว่า หนึ่งคือรัฐบาลไม่มีความชอบธรรม รัฐบาลไม่มีความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่มีความชอบธรรมเพราะอะไร ไม่มีความชอบธรรมสองเรื่องความชอบธรรมนี่เป็นเรื่องใหญ่กว่ากฎหมายพี่น้องครับ หนึ่งคือคุณปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมถูกทำลายลงไปกรณีชั้นสิบสี่ นี่คือขาดความชอบธรรมนะ ถึงแม้ราชการ หลายคนจะถูกปปชไต่สวน หรือแม้แต่นายแพทย์สามคนเนี่ย ถูกมติของแพทยสภา ฟันผิดจริยธรรมนี่คือความรับผิดชอบของรัฐบาลพี่น้องครับ เป็นความรับผิดชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่นำโดยทวีสอดส่อง ดังนั้นเนี่ย รัฐบาลหมดความชอบธรรมที่จะบริหารประเทศ เราก็เรียกร้องชุมนุมใหญ่มาสองครั้งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นี่คือหน้าที่ของพี่น้องประชาชน อีกหน้าที่หนึ่งที่จะยับยั้งรัฐบาลเป็นอำนาจของศาลไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทั้งศาลและประชาชนเนี่ย มีความสัมพันธ์กันแต่ไม่ผูกมัดกัน นี่พูดเหมือนบ่าวสาวจีบกันใหม่ๆคือผูกพันกันแต่ไม่ผูกผูกมัดกันแต่ไม่ผูกพันกันมาก ความหมายของผมก็คือว่า ไอในอนาคตวันที่ยี่สิบเก้าสิงหา ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินกรณีของแพทองธารชินวัตรขาดคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรี จะตัดสินมาด้วยรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ไม่ได้ไปต่อเขาก็ตั้งรัฐบาลกันใหม่ แต่ถ้าได้ไปต่อ ก็เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชน เพราะว่าอะไรครับ แพทองธารสมมุติว่าได้ไปต่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมาย แต่สิ่งที่ผมอธิบายมาก่อนหน้านี้ก็คือว่า มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายที่พี่น้องออกมาพูด มันเป็นเรื่องความชอบธรรมไง แพทองธารอาจได้ไปต่อแต่ความชอบธรรมและความสามารถในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น พี่น้องประชาชนลงมติกันเรียบร้อยศาลประชาชนลงมติกันเรียบร้อยว่าแพทองธารชินวัตร หมดความชอบธรรมและไม่มีความสามารถในการเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ถ้ายี่สิบเก้าเขาไปได้ต่อ สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ พี่น้องประชาชนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดิม เพราะอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปว่าความชอบธรรมเนี่ย ความชอบธรรมและความสามารถมันใหญ่กว่าคำตัดสินของศาลเยอะ ศาลก็ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายของศาลไป บางคนมันทำผิดแต่มันศรีธนญชัยน่ะก็สามารถหลุดรอดจากกฎหมายได้ไอ้นั่นก็ว่ากันไป แต่ความชอบธรรมและความสามารถไม่สามารถการันตีด้วยคำ วินิจฉัยของศาลได้ ดังนั้นยี่สิบเก้าสิงหา ถ้าผลออกมาอย่างไรก็แล้วแต่ พวกเราก็ต้องขยับเขยื้อนรวมตัวกันต่อไป ถ้าออกมาได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อเราก็ดำเนินการว่าคุณขาดความชอบธรรมและความสามารถซึ่งมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วพี่น้องครับ คลิปเสียงที่พี่น้องได้ยิน มันเป็นคลิปเสียงเดียวกันกับที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ยินนะ มันเป็นเสียงเดียวกัน มันเป็นเสียงของทักขออภัยของแพทองธารชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนเป็นเสียงเดียวกันนะคลิปเดียวกัน ดังนั้นความชอบธรรมในฐานะนายกรัฐมนตรีความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ย มันใหญ่กว่าสิ่งอื่นใด ต่างประเทศเนี่ยรัฐมนตรีเขาพูดผิดผ่านมาสองสามวันเขาแสดงความรับผิดชอบเขาลาออกจากตำแหน่ง แต่ประเทศไทยประเภทพวกศรีธนญชัย พูดผิดยังไงก็แล้วแต่ เอาตัวรอดไว้ก่อนบ้านเมืองจะชิบหายไม่ว่ากัน ระหว่างศรีธนญชัยกับพันท้ายนรสิงห์มันจึงแตกต่างกัน พันท้ายนรสิงห์เนี่ย เป็นนายท้ายเรือพระที่นั่ง พอเรือพระที่นั่งเข้าสู่แม่น้ำเรือพระที่นั่ง ล้มลง หักลง พระเจ้าเสือบอกว่าพันท้ายนรสิงห์ เจ้าสุดความสามารถแล้วฉันรักเองมากเนี่ย กฎมนเทียนบานที่จริงต้องตัดหัว แต่พระเจ้าเสือรักพันท้ายนรสิงห์มากก็บอกว่าไม่เป็นไร ฉันอภัยโทษให้พันท้ายนรสิงห์ แต่พันท้ายนรสิงห์บอกว่า ตัวตายไม่ว่าขอให้กฎหมายยังอยู่ ถึงตัวจะตายแต่กฎหมายมันต้องเดินต่อไปกฎหมายต้องอยู่ นี่คือพันท้ายนรสิงห์ แต่ไอ้ศรีธนญชัยอ่ะ กฎหมายตายก็ช่าง ประเทศตายก็ช่างขอให้ตัวเองรอดเนี่ย ดังนั้นเราเจอศรีธนญชัยทางการเมืองมาเกือบยี่สิบปี กลับมาจากต่างประเทศก็ไม่ติดคุกเลย แม้แต่วันเดียว ดังนั้นเราจะยอมให้ศรีธนญชัยอยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนือประเทศไม่ได้ เราก็ต้องทำให้ประเทศมันเหมือนพันท้ายนรสิงห์ ต้องให้กฎอยู่ ให้หลักของประเทศดำเนินการต่อไปได้ ดังนั้นเนี่ยพวกเราพี่น้องประชาชนที่มาวันนี้ พี่น้องครับสองเรื่องที่เล่าสู่พี่น้องฟัง คือหนึ่ง เอ็ม โอ ยู เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะ สี่สาม สี่สี่ ถ้ามันทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดเป็นพื้นที่ทับซ้อนอย่างที่อ้างกันเนี่ย ก็เคลียร์ให้มันชัด ไม่ต้องมีพื้นที่ทับซ้อนยกเลิกกันไปได้แล้วก็สร้างการเจรจาแบบทวิภาคีกันใหม่ ไทยก็ต้องกล้าเป็นผู้นำ กล้าที่จะประกาศว่าต่อจากนี้ไปประเทศไทย จะยึดแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ผมก็ไม่รู้ทำไมรัฐบาลหรือฝ่ายนิติบัญญัติไม่กล้าพูดเรื่องนี้ ทำไมไม่กล้าพูดให้มันเป็นเอกภาพเดียวกันกับเหมือนที่กองทัพเขาพูด นี่เรื่อง เอ็ม โอ ยู ส่วนเรื่องรัฐบาลก็อย่างที่เรียนพี่น้องไปครับศาลจะว่าอย่างไรยี่สิบเก้าหรือวันที่เก้ากันยาโดยเฉพาะวันที่เก้ากันยา ผมเรียนบอกพี่น้องไปว่าเก้ากันยาไม่ต้องรอให้ศาลมีมติครับ เพราะความผิดมันสำเร็จแล้วอะ ความผิดมันสำเร็จตั้งแต่มติแพทยสภาลงมติว่ามีหมอสามคนช่วยทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียว ไอ้มติของแพทยสภาคือใบเสร็จสำคัญว่ามีหน่วยงานราชการช่วยไม่ให้ทักษิณติดคุกแม้แต่วันเดียว ส่วนจะไปใกล้เข้าเงื่อนไขของศาลหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราก็เคารพศาล แต่ในนามของพี่น้องประชาชนเราไม่ควรปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมถูกทำลายเช่นนี้พี่น้องจะยอมเป็นพันท้ายนรสิงห์สู้ด้วยกันไหม เราต้องยึดหลักกฎหมายยึดประเทศเป็นหลัก เอาประเทศให้รอด ต้องเดินหน้าเพื่อให้กฎหมายเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าให้ได้อย่ายอมให้ศรีธนญชัยมาเปลี่ยนกฎของบ้านของเมืองสู้ต่อไปร่วมกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ